ที่การ ใช้งานเครื่องบันทึกDahua คลิกขวานะครับเข้าที่เมนู แล้วก็เข้าไปที่ระบบ ระบบก็ต้องเข้าไปที่ ตั้งเวลาก่อนนะครับ ว่าเวลา เท่าไหร่ โซน time นะครับโซนเวลาก็ต้องเป็นบวกเจ็ดประเทศไทย ตั้งเป็นวันเดือนปีนะครับเสร็จแล้วก็บันทึก ก็นำไปใช้งาน เสร็จแล้วก็กลับนะครับ เราจะดูฮาร์ดดิสก์นะครับ เข้าไปที่การจัดการฮาร์ดดิสก์ เสร็จแล้วก็ format ฮาร์ดดิสก์นะครับเพื่อที่จะให้ฮาร์ดดิสก์ได้ใช้งานได้ เต็มประสิทธิภาพ ก็ใส่ password เข้าไป นะครับ เครื่องก็จะทำการ format hard disk นะครับ ว่า เราใส่ hard disk เท่าไหร่ นะครับแล้วเครื่องก็จะรีเซ็ต พอเครื่องบูตมานะครับเราก็จะเห็น นะครับว่าแต่ละช่องสีเขียวลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ฮาร์ดดิสก์ได้ทำการ บันทึกข้อมูลลงฮาร์ดดิสก์แล้ว ถ้ามีแดงๆก็แสดงว่ามีการเคลื่อนไหว นะครับจุดแดงๆมีการเคลื่อนไหว ต่อไปก็จะเป็นการเช็คนะครับว่า เครื่องบันทึกของเราเนี่ยสถานะออนไลน์ไหม นะครับก็เช็ค ไอ พี แล้วก็ดูที่ พี ทู พี นะครับนี่ออฟไลน์อยู่ เราก็ไปต้องดูพอร์ตของ สายแลนที่ต่อเครื่องบันทึกนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามาที่ เครื่องบันทึกของเราไหมถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนจากสถานะออฟไลน์เป็นออนไลน์ได้นะครับ